สวัสดีครับนักเรียนครับพบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับ วิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ หน่วยการเรียนรู้นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่สามที่สองนะครับการเขียนโปรแกรม คอมพิวเตอร์นะครับ หัวข้อนะครับการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะครับตัวชี้วัดนะครับ เขียนโปรแกรมอย่างง่ายนะครับโดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อนะครับและก็ตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรม นะครับ จุดประสงค์ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับอธิบายเกี่ยวกับการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะครับ ตรวจสอบและแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะครับความสำคัญของการตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรม นะครับ เอาครับนักเรียนครับคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่ผ่านมานะครับเรา ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมกันนะครับหัวข้อ สนุกกับการเขียนโปรแกรมนะครับและก็ได้ทำการทดลองเขียนโปรแกรมกันแล้วนะครับโดยทำภารกิจ ป้อนคำสั่งนะครับให้ผึ้งเดินนะครับให้ผึ้ง เก็บดอกไม้แล้วก็ให้ผึ้งผลิต น้ำหวานนะครับในคลิปนี้นะครับ เอ่อเราจะมาพูดถึง ข้อการตรวจข้อผิดพลาดของโปรแกรมกันนะครับ การตรวจข้อ การตรวจสอบข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะครับหากโปรแกรมมีข้อผิดพลาดนะครับ การทำงานของโปรแกรมจะเป็นอย่างไรนะครับการทำงานของโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดขึ้นได้นะครับในการทำงานนะครับไม่เป็น ไปตามที่เราต้องการนะครับข้อผิดพลาดนี้นะครับอาจพบ อาจพบตอนนำโปรแกรมไปใช้งานนะครับคืออาจจะพบระหว่างการที่เราเขียนโปรแกรมขึ้นนะครับ หากพบว่าโปรแกรมทำงานไม่ถูกต้องนะครับเราอาจจะตรวจสอบการทำงานทีละคำสั่งนะครับและก็ แก้ไขให้ถูกต้อง นะครับ เดี๋ยวเราเรามาดูตัวอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรามาดูตัวอย่างกัน นะครับ นะครับ อ่า เรามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะครับนักเรียนต้องการเขียนโปรแกรมให้ผึ้ง เดินทางเก็บน้ำหวาน นะครับ ปัญหานี้นะครับผึ้งจะต้องเดินหน้าไปพร้อมกับ ไปพบกับดอกไม้เพื่อเก็บน้ำหวานนะครับจากนั้น ทำแบบเดิมอีกครั้งนะครับแต่โปรแกรมทำงานผิดพลาดนะครับ นักเรียนต้องหาข้อผิดพลาดนะครับโดยตรวจสอบการทำงานทีละคำสั่งหรือว่าตรวจสอบนะครับจาก อัลกอริทึมนะครับการเรียงลำดับขั้นตอนทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนนะครับ ถ้าพิจารณาทีละคำสั่งที่ตำแหน่งต่างๆจะพบว่า เมื่อทำตามคำสั่งในตำแหน่งหมายเลขหนึ่งนะครับเรียนดู เดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ <coughs> แป๊บหนึ่งนะครับ ดู ตำแหน่งหมายเลขหนึ่งก่อนนะครับตำแหน่งหมายเลขหนึ่งนี่ครับ อ่า ผึ้งจะขยับตัวไปหนึ่งช่องใช่ไหมครับเดินหน้าหนึ่ง นะครับ ต่อมาเก็บน้ำหวาน ต่อมาก็คือเก็บน้ำหวาน ลำดับที่สองนะครับเก็บน้ำหวานนะครับเป็นคำสั่งในตำแหน่งที่สองนะครับ แล้วก็ให้เก็บน้ำหวานนะครับไม่ตรงกับตำแหน่งดอกไม้นั่นเอง ใช่ไหมครับเมื่อผึ้งเดินมาตรงนี้ แล้วก็เก็บน้ำหวานนะครับแต่ คำสั่งเนี้ย มันไม่ตรงนะครับมันไม่ตรงกับตำแหน่งของดอกไม้นั่นเองนะครับ เรามันก็เกิดข้อผิดพลาดนะครับมันก็เกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้นะครับเห็นไหมครับ เมื่อเราเดินหน้ามาแล้วเก็บน้ำหวานมา แต่ผึ้งไม่เก็บนะครับมันก็เกิดการ error นั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ อ่า เราไปทำกิจกรรมที่ สองจุดสอง กันนะครับ ก็การหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะครับให้นักเรียนลองฝึกหาข้อผิดพลาดของโปรแกรมนะครับโดยปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้นะครับเข้าสู่เว็บไซต์ เว็บ เว็บเดิมนะครับเว็บ ที่ครูให้เข้าเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเว็บนะครับ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับแล้วก็เลือกหมวด นักเรียนนะครับเลือกหมวดนักเรียน แล้วก็เลือกคอร์สที่สองนะครับเลือกคอร์สที่สอง อ่าเลือกคอร์สที่สองโปรแกรมก็จะแสดงรายชื่อบทเรียนต่างๆขึ้นมาเยอะแยะเลยนะครับและทีนี้ให้เรา เลื่อน looking mouse ลงมาที่บทที่สิบนะครับ เรื่อง ผึ้งนะครับการตีบั๊กนะครับก็จะอยู่ใน ข้อที่สิบนั่นเองนะครับ แล้วเราก็ กดเข้าไปในระดับที่หนึ่งนะครับกดเข้าไปในระดับที่หนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูต่อนะครับ อ่าโปรแกรมก็จะแสดงโจทย์ขึ้นมาให้เรานะครับโดยผึ้งต้องเดินทางไปเก็บน้ำหวานนะครับในตำแหน่งที่กำหนดให้นะครับ แต่นะครับ แต่ นะครับโปรแกรม สังเกตโปรแกรมนะครับ ที่เขียนไว้นะครับ ถูกต้องหรือเปล่า ไปข้างหน้าไปข้างหน้าไปข้างหน้าเก็บน้ำหวานก็ เท่ากับว่าไปข้างหน้าหนึ่ง สองสามไปข้างหน้าหนึ่ง สอง สาม แล้วก็เก็บน้ำหวานถูกต้องไหมครับ ไม่ถูกต้องใช่ไหมครับไม่ถูกต้องใช่ไหมครับมันต้องไป ตำแหน่งที่เท่าไหร่ มันต้องไปตำแหน่งที่สี่นะครับแต่ดูทางนี้ด้วย นะครับ <coughs> จากโจทย์นะครับผึ้งจะต้องเดินไปข้างหน้าประมาณสี่ครั้งนะครับแล้วจึงเก็บน้ำหวานแต่บล็อก ของโปรแกรมที่วางมาให้นะครับ ผิดพลาดนะครับแล้วก็ใช้บล็อกทั้งหมด ใช้บล็อกไปทั้งหมด ห้านะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูใหม่ ใช้บล็อกทั้งหมดไปทั้งหมดห้าบล็อกนะครับแต่ว่า โจทย์กำหนดมาให้แค่สี่บล็อกเอง นะครับให้ใช้สี่บล็อกแต่ว่าที่โปรแกรมเขียนมามันเกินไปหนึ่งบล็อกใช่ไหมครับ อ่า มัน ทีนี้การแก้ไขโปรแกรมนะครับอาจจะต้องทำการเขียนใหม่นะครับโดย ให้ทำซ้ำ การเดินไปข้างหน้าสี่ครั้งแล้วจึงเก็บน้ำหวานนะครับก็ต้องใช้บล็อกคำสั่งแค่สี่บล็อกพอดีนะครับดังภาพนะครับ เมื่อเราแก้ไขมานะครับเมื่อเริ่มแล้ว ทำซ้ำไปเลยเดินไปข้างหน้านะครับ ใช้บล็อกทำซ้ำ พิมพ์ตัวเลขสี่ไปนะครับแล้วก็ไปข้างหน้าสี่ครั้ง แล้วจึงเก็บน้ำหวานนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วจึง เก็บน้ำหวานนะครับ อันนี้คือการตรวจสอบโปรแกรม นะครับตรวจสอบโปรแกรม ครับ ทีนี้นะครับ ทดลองให้โปรแกรมเมื่อเรา เอ่อเอาบล็อกมาแล้วนะครับเราก็กด รันนะครับกดเริ่มเป็นขั้นตอนนะครับตั้งค่าใหม่แล้วก็กดเริ่มดูนะครับก็จะพบว่าผึ้ง สามารถที่จะเก็บน้ำหวานได้แล้ว นะครับ ผึ้งที่จะเก็บน้ำหวานได้แล้วทีนี้นักเรียนทดลอง แก้ไขโปรแกรมให้ถูกต้องนะครับแล้วก็ทดลองทำใน ระดับที่สอง สาม สี่ ห้า ลองดูนะครับ นักเรียน ลองฝึกฝนนะครับจนไปถึงใน ระดับที่ห้านะครับหรือว่า ถ้านักเรียนจะ ฝึกฝนจนจบบทเรียนเลยก็ได้นะครับเพื่อให้เกิดความชำนาญนะครับ ลองทดลองทำดูนะครับเอาละครับนักเรียนครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับ ครูไม่มีการบ้านนะครับ เพียงแต่ว่า ให้นักเรียนได้ไปลองฝึก การตรวจข้อผิดพลาดของโปรแกรมกันดูนะครับ ครับลองฝึกดูนะครับ ใครจะทำเขียมระดับที่ห้าก็ได้ หรือว่าใครจะทำจบบทเรียนเลยก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นักเรียนนะครับ ได้ฝึกฝนกันได้เกิดความชำนาญนะครับ หากนักเรียนคนไหนนะครับ ยังไม่เข้าใจในเนื้อหาส่วนไหนนะครับ นักเรียนสามารถย้อนคลิปกลับไปดูใหม่ได้นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับครูขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ